ดั๊บเบิ้ล เอ ส่งมอบความสุขและสร้างรอยยิ้มในกิจกรรมเลี้ยงน้องวันเกิดครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านวังบัวทอง ตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยสนับสนุนอาหารกลางวัน ชุดของว่างและไอศกรีม ให้น้องๆได้รับประทานกันอย่างอิ่มอร่อยและมีความสุข โดยมีกิจกรรมสันทนาการที่สนุกเพลิดเพลิน สอดแทรกการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์และความสามัคคี เปิดโอกาสให้เยาวชนได้กล้าคิดกล้าแสดงออก นอกจากนี้คุณชาญวิทย์จารุสมบัติ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ดั๊บเบิ้ล เอ ยังได้ร่วมมอบอุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์การเรียน เพื่อใช้ประโยชน์ด้านการศึกษาให้กับโรงเรียน โดยมีคุณครูปิยนันท์สงวนศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังบัวทอง เป็นตัวแทนรับมอบครับ
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมเลี้ยงน้องวันเกิดนะครับเป็นกิจกรรมที่พี่น้องพนักงานของ ดั๊บเบิล เอ เนี่ยร่วมแรงร่วมน้ำใจกันนะครับก็คนใดที่มีวันเกิดในเดือนไหนเขาก็จะเดือนนั้นก็จะมีการนำอาหารเครื่องอุปกรณ์การกีฬามามอบให้กับโรงเรียนบริเวณรอบๆโรงงานนะครับโครงการนี้ทำมาได้มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับกิจกรรมนี้ก็ต้องการให้น้องๆได้มีโอกาสมีการแสดงออกมีอุปกรณ์การกีฬานะครับและมีอาหารกลางวันที่อาจจะไม่เหมือนกับทุกๆวันได้มีโอกาสได้มาทานนะครับน้องๆก็มีความสุขอยากจะขอบคุณพนักงานทุกท่านนะครับที่เป็นจิตอาสาที่มาทำกิจกรรมดีๆนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ดับเบิล เอ ได้มองเห็นความสำคัญของเด็กๆของโรงเรียนของเรา ซึ่งเราก็ได้รับการช่วยเหลือจาก ดับเบิล เอ การดูแลในสิ่งเรื่องต่างๆ มามอบ วัสดุอุปกรณ์ให้เราเป็นประจำ เราก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
กิจกรรมเลี้ยงน้องวันเกิด เป็นกิจกรรมที่ ดั๊บเบิ้ล เอ มุ่งเน้นความสำคัญของเยาวชน และสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน ตามแนวทาง อี เอส จี ขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน โดยเปิดโอกาสให้พนักงาน ดั๊บเบิ้ล เอ ได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมในเดือนเกิดของตนเอง โดยการเลี้ยงอาหารกลางวัน ชุดของว่าง ให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ และอยากให้พี่ๆมามอบให้หนูทุกทุกเดือนค่ะ
ดีใจครับที่พวกพี่เอาอาหารมาให้พวกผมกินครับ ขอบคุณพี่ๆ ดับเบิล เอ ครับ อยากให้มา หลายๆครั้งครับ
นับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านโภชนาการที่ดี สร้างสุขภาวะทางจิตใจและการศึกษา เพื่อให้เยาวชนเติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นกำลังของชาติในอนาคต และสิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับมานั่นก็คือ ความสุข ความอิ่มเอมใจ ที่เปรียบเสมือนของขวัญวันเกิด อันทรงคุณค่าครับ